สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้มา รีวิวนะครับยันมา51 แรงนะครับผม ปี 62 ตัวนี้เป็น EF 514T นะครับ เดินหน้า 9 เกียร์ ถอยหลัง 9 เกียร์นะครับ ปี 62 เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับผม สภาพพร้อมใช้เครื่องเกียร์แจ๋วนะครับผม ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ยางหลัง 80%ได้นะครับ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ครับสวยๆครับผม สวยๆเลยคันนี้ครับ สีสันก็มีถลอกบ้าง ตามการใช้งานนะครับผม แต่โดยรวมเครื่องเกียร์แจ๋วเฟืองท้ายเงียบ ฝั่งนี้ก็ 39 แรงนะครับ เดี๋ยวรีวิว ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับผมเบอร์โทร 0816004753 นะครับผม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีรถให้เลือกหลายคัน โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ add ไลน์มาคุยกันได้วิดีโอคอลมาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆครับผมไม่เจ็บไม่จนจากใจ พีซีแทรกเตอร์ ครับ สวัสดีครับ